สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาปลอมตัวเป็นบอทนะอืมหวานเจี๊ยบ skin นี่มันมันก๊อปปี้ได้นะไปดูยิงมังงังมังงัง <laughs> อืมนี่แล้วผมก็จะปลอมตัวเป็นคนที่ยิงผมยิงผมยิงไอ้เหี้ย นี่เป็นไงโอ้โหเหมือน <laughs> เหมือนเหมือนเด้ อ่ามีคนเดินมามีคนเดินมาคือดูนะมันจะไม่ยิงผมเพราะว่ามันคิดว่าผมเป็นบอทแต่ดูนะ เดี๋ยวได้ยินเสียงเท้านี้มาแล้วมาแล้ว เยาะเย้ยหน่อยเยาะเย้ยหน่อยอ่าอืมนะนะนะ นี่ไงมันมันไม่มีเห็นผมนะ ยิงเลย อืม นี่ดูดูดู นี่โอ้โหอืม ตรงนี้เร็วอยู่ครับเออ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  อ่ะเอออุ้ยตก <laughs> วันนี้ผมนูบมากเลยนะเฮ้ยเออปิดไปก่อนเฮ้ยเออ เออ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 เจอเออเจอเออเออเออ